สวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ วันนี้เป็นวันของชุดรายการการสืบสานภูมิปัญญาไทย วันนี้เรายินดีนำเสนอตอนปฏิรูประบบราชการไทยนำไทยมั่นคงตอนที่สองครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่าน สุพันธ์ มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นวิทยากรครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับดรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านครับ อุตสาหกรรมไทยเนี่ย กับ
กับกระทรวงแรงงานครับ
กับกระทรวงแรงงานกับกระทรวงศึกษาที่จะต้องผลิต
ครับ ถูกต้องครับ
บุคลากรที่มีคุณภาพครับ
ครับครับ
จากการเกี่ยวข้องกับส่วนราชการเนี่ยนะฮะ ท่านมีแนวคิดยังไงครับว่าจะปฏิรูประบบราชการยังไงที่จะช่วยให้อุตสาหกรรมเนี่ย ได้ได้ดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพและก็แข่งขันกับต่างประเทศได้
คือผมว่ากลไกของภาครัฐเนี่ยมันยึดโยงกับกฎเกณฑ์กติการะเบียบมากเกินไป
มากเกินไปใช่ไหม
มากเกินไปแล้วก็บางครั้งบางตอนนี้ไม่ยืดหยุ่น นะครับผมผมเกรงว่าวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีของโลกเราไปไกล
ครับ
แล้วก็เดินหน้าตลอดเวลา
ครับ
เพียงสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถ้าเรายังยึดโยงแล้วไม่มีการปรับปรุงแก้ไข นะครับแล้วก็ไม่ได้ตั้งมั่นถึงผลของงานเป็นหลัก
ครับ
นะครับเป็นผลของหน่วยงานองค์กรของตัวเองนะในเรื่องของการถูกกติกาแต่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดปัญหาที่จะทำให้เอกชนแข็งแกร่งในอนาคต
ครับ ครับ
นะครับเรื่องของ Service Mind เรื่องของบริการเรื่องของการตามเทคโนโลยีให้ทัน
ครับ
นะครับเรื่องของการบูรณาการของแต่ละหน่วยงานราชการวันนี้เอกชนจะทำอะไรอย่างต้องติดต่อหน่วยงานราชการเยอะมาก
อืม
การบูรณาการการเอานำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทำให้เอกชนเกิดความสะดวกสบาย นะครับอันนี้นะครับแล้วก็ลดต้นทุนทั้งสองฝ่ายข้าราชการเองผมไม่คิดว่าวันนี้จำเป็นจะต้องมีข้าราชการจำนวนมากมหาศาลขนาดนี้
อืม
นะครับเราสามารถที่จะ
อืม ลดจำนวนได้
ลดจำนวนลงได้
ครับ
นะครับและการเองควรจะเป็นผู้กำกับดูแลแล้วก็ ผลักดันเรื่องนโยบาย นะครับเพียงเรื่อง service เรื่องบริการเรื่องต่างๆหลายเรื่องราชการอาจจะ outsource ให้กับ องค์กรใดหรือภาคเอกชนใดไปทำ นะครับซึ่งมันจะดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นหลายหลายหน่วยงานราชการเราจะเห็นว่ามีการเอาซอร์สออกไปบ้าง
ครับ ครับ
นะครับนะครับอันนั้นก็จะช่วยได้เอาเทคโนโลยีมาใช้อย่างหน่วยงานทำบัตรประชาชนใช้เทคโนโลยีหน่วยงานกระทรวงต่างประเทศเรื่องพาสปอร์ตก็เอาซอร์สออกไป
ครับ
ลักษณะนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดความสะดวกและรวดเร็วกับ
ครับ
ภาคประชาชน
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลต้องตามให้ทัน
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ปรับองค์กรให้เล็กลงนะครับและเพิ่ม efficiency เพิ่มรายได้ให้เขา สำคัญมากเพราะว่าวันนี้เนี่ยรายได้ภาค ข้าราชการเองต่ำเกินควร
ครับ
นะครับแต่เป็นเพราะว่าเรามีองค์คาพยพเยอะมาก
เรามีขนาดใหญ่
ใหญ่มากเพราะฉะนั้นนี่คือคือข้อจำกัด
ใหญ่ ครับ
นะครับแล้วเรื่องของการสื่อสารการสัมพันธ์นะครับเรื่องของบูรณาการการทำงานเพราะเราเองเนี่ยเวลามีอะไรเราก็ชอบ สร้างองค์กรใหม่
สร้างองค์กรใหม่
เกิดองค์กรใหม่ขึ้นมานะว่าองค์กรใหม่มันต้องใช้งบประมาณใช้คนใช้
ครับ
ทุนทุกอย่างมันก็ทำให้มีขั้นตอนซ้ำซ้อนกันอีกนะครับบางที
เกิดระเบียบใหม่ขึ้นมา
ถูกเพราะเราจะมองว่าพอหน่วยงานที่ทำเรื่องนี้ทำไม่ได้ นะทั้งทั้งเป็นหน่วยงานโดยตรงแทนที่จะแก้ไขจาก นโยบายจากผู้ที่เกี่ยวข้องเราก็ไปเปิดหน่วยงาน ใหม่ขึ้นมาเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งในอดีตจะเป็นอย่างนี้บ่อย
ครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า <laughs> จะ
แล้วก็ก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นผมว่ากลไกนะวันนี้เองเนี่ย
คาดหวังว่าจะทำได้ นะ ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็พยายามที่จะผลักดันแก้ไข
ครับ
ตั้งคณะเรื่อง Ease of Doing Business ขึ้นมา
ครับ
คณะ Ease of Doing Business ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็จะเพื่อจะลดกลไกการทำงานของภาครัฐเพื่อเสริมเอกชนให้แข็งแรง
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าไอ้
ครับ
Ease of Doing Business ตอนนี้เรากำลังดำเนินกันอยู่อะไรที่ เอกชนทำงานและติดขัดอะไรที่ภาครัฐช่วยเหลือได้อันนี้จะได้รับการปรับปรุงแก้ไขนะครับได้มาบูรณาการ นะครับวันนี้เองเราเรา
เพราะฉะนั้นการปฏิรูปส่วนหนึ่งที่ท่าน ประธานพูดถึงเนี่ย ก็คือปฏิรูปให้ระบบราชการนี่ได้สนับสนุน ธุรกิจอุตสาหกรรม
ครับ
ให้ดำเนินการไป ด้วยมีประสิทธิภาพสูงขึ้น
ครับ
แล้วราชการก็ลดขนาดลง
ครับ
นะครับ
คือภาคเอกชนเนี่ยเขาปรับตัวอยู่แล้วพอเขาไม่ปรับตัวเขาอยู่ไม่ได้
ใช่
เขาจะปรับตัวต้องเอาเทคโนโลยีเอาอะไรเข้ามาเขาจะปรับตัวแต่สิ่งหนึ่งคือรัฐบาลเองต้องเป็น
โดยธรรมชาติของอุตสาหกรรมนะ
supporter
supporter
สนับสนุนให้เขาได้ไปโต
ให้ให้ ให้เกิดการใช้เทคโนโลยีอย่างคุ้มค่าครับ
ในเรื่องของนะฮะ ให้การมีการแข่งขันอย่างยุติธรรมนะครับมีการที่จะผลักดันเพื่อจะให้ไปสามารถสนับสนุนในการแข่งขันที่จะ มีกับต่างชาติหรือการส่งเสริมเรื่องของการลงทุนเพื่อทำให้เศรษฐกิจในประเทศโตรายได้คนในประเทศโตขึ้น
ครับ
คนในประเทศมีการมีงานทำมากขึ้นนะครับรายได้ทุกคนดีขึ้นนะครับเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับทุกอย่างมันก็จะตอบโจทย์เพราะรายได้จากภาครัฐก็จะดีขึ้น
ครับครับ ทีนี้การให้บริการอย่างเป็นธรรมเนี่ยมันก็ไปยึดโยงกับ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ประสิทธิภาพของระบบราชการนะครับ ทีนี้ระบบราชการเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ยิน กันในสังคมว่า มันมีประเด็นทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นอุปสรรคของอุตสาหกรรม มากไหมครับมากขนาดไหน
อันนั้นเป็นอุปสรรคมากเลยครับผมว่าไม่ใช่อุปสรรคเฉพาะภาคอุตสาหกรรมอุปสรรคของประเทศเลยครับเพราะฉะนั้นเรื่องคอร์รัปชันเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเราต้องแก้ไข
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเองถึงพยายามผลักดันว่าเออรัฐเองต้องมาสนับสนุนนะครับในกิจการตั้งแต่เล็กๆ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายให้ทำบัญชีเล่มเดียวนะครับเพื่อจะให้เขาเติบโตได้ขึ้นพอบัญชีเล่มเดียวการทำการจะมีการให้คอร์รัปชันมันก็จะลำบากขึ้นทุกอย่างมันจะโปร่งใสแล้วทุกอย่างจะเข้ามาสู่ในระบบมากขึ้น
อันนั้นก็เป็นการเริ่มตรงที่ ผู้ประกอบการ เพื่อ จะป้องกัน
ครับแต่รัฐก็ต้องสนับสนุนนะครับ
การทุจริตจากทางรัฐรัฐต้องสนับสนุนแต่ว่าในขณะเดียวกันนะ
เพราะว่าให้ประกอบการ รายเล็กๆเนี่ยมีโอกาสโตขึ้นมา
ครับ ใช่
มันต้องมีแฮนดิแคปไม่ใช่รายเล็กก็เหมือนกับรายใหญ่รายใหญ่ก็เหมือนรายเล็กอันนี้ก็มันก็จะลำบากรายใหญ่ก็สนับสนุนอย่างถูกไหมสนับสนุนเรื่องของเอ่อนโยบายเรื่องของกฎเกณฑ์ระเบียบนะครับเรื่องของการลงทุนต่างประเทศทั้งหลายรายเล็กก็คงจะสนับสนุนเรื่องของเงินช่วยเรื่องสนับสนุนเรื่อง
ใช่
training อบรมเรื่องภาษีเรื่องการตลาด นะครับมันจะมันจะคนคนละแง่มุมแต่รัฐเองจะต้อง
ครับ
support ทั้งสองสองหน่วยงานทั้งทั้งบริษัทใหญ่บริษัทเล็ก
บริษัท ครับครับทีนี้ตอนนี้รัฐพยายามผลักดันเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอย่างอย่างเข้มงวด เข้มงวดนะฮะ อันนั้นก็เป็นมาตรการหนึ่งที่จะช่วยลดเรื่องของการทุจริต ตรงนี้ทางภาคอุตสาหกรรมคิดว่าเข้มงวดไปมากไปไหมหรือว่าพอไหมตรงนั้น
คือ มันมีข้อดีข้อเสีย
ครับ
ถ้าเราตามเทคโนโลยีทัน ถ้าเข้มงวดเนี่ยก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าตามไม่ทันเนี่ยสิ่งที่กฎหมายเจอกฎหมายเก่าๆโบราณเยอะนะครับแต่ไปตามอิงอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้มันเกิดเดินไม่ได้ ผมยกยกตัวอย่างเอาพรบ
อืม
โรงงานก็พอวันนี้บอกถ้าเป็นโรงงานต้องมีเครื่องจักรอย่างน้อยห้าแรงม้าขึ้นไป
ครับ
ถ้าห้าแรงม้าเป็นโรงงานเนี่ยโอ้โหที่ตรงไหนก็เป็นโรงงานหมด
ครับ
เพียงแค่จะเจอพรบผังเมืองเจอเจอเรื่องของสิ่งแวดล้อมเจออะไรถ้าจะเอากันจริงๆเนี่ย
ครับ
นะครับร้านขนมปังอยู่ในห้างก็เป็นโรงงาน มันก็มีปัญหาคือมันต้องมาดูว่ากลไกเราตามทันไหม
ครับ
นะครับหลายเรื่องเนี่ยมันต้องต้องดูนะครับผมคิดว่า
อืม
ในเรื่องของเอ่อประเด็นของเรื่องคอร์รัปชันต้องสร้างจิตสำนึกกัน นะครับแล้วก็พยายามที่จะเอ่อไม่ใช่มันมีทั้ง ทั้งเป็นอุปสรรคและเป็นโอกาส
ครับ
นะครับบางทีเรากลัวคอร์รัปชันจนกระทั่งทุกอย่างทำงานไม่ได้เดินไม่ได้ออกกฎกติการะเบียบซึ่งมันมันทำให้มันทำไม่ได้เลย
เอางานไม่ได้ ครับ ครับ
แล้วก็ทุกคนไม่อยากทำ
ครับ
พอไม่อยากทำมันกลายเป็นว่าเราจะเดินไปไม่ได้
ครับ
นะครับจริยธรรมคุณธรรมเหล่านี้ต้องปลูกฝัง ไม่ใช่เขียนด้วยกฎหมายทุกอย่างเอากฎหมายมาบีบเอาเรื่องเอาองค์กรมาบีบตลอดเวลา มัน
เราจะไป สร้างสำนึกกับเขาได้ไง ในมุมมองของอุตสาหกรรมเนี่ยสร้างสำนึกเขาเรื่องเรื่องไม่ไม่ทุจริต แล้วก็สนับสนุนให้อุตสาหกรรมเจริญเติบโตโดยที่ไม่เรียกเรียกร้องอะไรส่วนตัวเนี่ย มันมีแนวทางไหมอุตสาหกรรมพอคิดออก
คือคือผมว่าไอ้เรื่องของคอร์รัปชันทุกอย่างเนี่ยนะผมเคยพูดแล้วว่ามันมีต้องมาดูต้นน้ำมันคืออะไร
ครับ ครับ
คือหลักๆนะอันหนึ่งก็คือบางคนเจ็ดคือเรื่องของ รายได้
ครับ
มันมีส่วนหนึ่งคือรายได้เนี่ยของภาครัฐเองซึ่งต่ำซึ่งผมพยายามบอกว่ามันมันต่ำเกินควรนะครับในระดับยิ่งยิ่งผู้บริหารระดับสูงระดับปลัดกระทรวงแม้แต่ภาคการเมืองยิ่งน่าสงสาร
ครับ
นะท่านนายกเองหรือท่านรัฐมนตรีเองก็เงินเดือนแค่แสนต้นๆอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ มันจะไป จะไปดูดูแลยังไงกัน นี่คือสิ่งที่ที่เราเห็นนะคนที่คนที่จะเป็น การเมืองต้องถ้าโปร่งใสต้องต้องเสียสละอย่างใหญ่หลวงเลย
ครับ
นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เราต้องแก้ไขแต่ปัญหาคอร์รัปชันมันมีอยู่สามสองสามเรื่องถ้าพูดถึงคอร์รัปชันหนึ่งเรื่องของ ความสะดวก ทุกคนอยากได้มันเกิดจากเพราะต้องการความสะดวก นะครับทุกคนความสะดวกในแง่ทั้งถูกต้องและไม่ถูกต้องบางคนต้องการความสะดวกในเรื่องของเรื่องใบอนุญาตเรื่องขอใบอนุญาตทั้งหลายใช่ไหม
อืม มันเริ่มต้นตรงไหน
เริ่มต้นจากตรงนั้น นะฮะถ้าเราเอกชนไม่ได้รับความสะดวกต้องซื้อความสะดวกก็บางทีจำเป็นต้องซื้อ อันนี้คือเรื่องของปัญหา
ทีนี้ ราชการก็มองเห็นว่านี่คือสิ่งของต้องการของเอกชนก็กลายเป็นว่า ถ้าเขา
ผมถึงบอกว่า policy มันต้องไปด้วยกัน
เขาไม่สร้างความสะดวกเขาก็
ถ้า คือถ้ามันทำงานคู่กันมันก็จะไม่ค่อยเกิดปัญหาเหล่านี้ใช่ไหม
ได้ผลประโยชน์ อ่า ครับ
เรื่องความสะดวกเรื่องของบางคนเองเรื่องของอยากได้งาน
อยากได้งานครับ
ถูกไหมฮะ อยากได้งานอยากได้เปรียบเขานะครับไปวางสเปคไว้อะไรไว้อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ถ้ามัน transparency จากภาคราชการมันก็จะจบนะว่ามันโปร่งใสนะมันมีการประมูลการอย่างนี้นะครับวิธีการเขียนสเปคอะไรมันนะนะครับแต่สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าก็ต้องทำงานร่วมกับกับกับให้ภาคเอกชนมีโอกาสนำเสนอวิธีการทั้งหลาย นะประเด็นที่สามก็คือเรื่องของเจตนาทุจริต ต้องบอกมีเจตนาคือเจตนาที่เอาของหนีภาษีเข้ามาเอาของ
อ๋อเจตนาเดิม
อะไรเข้ามาเพื่อจะมา ขายอันนี้คือเจตนาทุจริต
เพื่อเพื่อสร้างความได้เปรียบ
เพื่อสร้างความได้เปรียบอันนี้ต้องลงโทษ
ในทางการธุรกิจ แต่ ต้องลงโทษ
นะครับต้องลงโทษอย่างหนักแต่อันแรกคือความสะดวกนี่บางทีเอกชนต้องน่าสงสารนะต้องการอำนวยความสะดวกซึ่งเป็นเรื่องถูกต้อง
เข้าใจฮะ เข้าใจ
นะครับ ขอบคุณที่ทางรัฐบาลวันนี้เองเนี่ยมีพรบอำนวยความสะดวกขึ้นมา
ครับ
ให้ภาคเอกชนซึ่งผ่านผ่านสนชไปแล้ว
ผ่านสนชไปแล้ว
อันนี้จะช่วยได้
บังคับใช้แล้วใช่ไหม
นะ บังคับใช้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกหน่วยงานราชการก็จะต้องมีคู่มือออกมาว่าจะเรื่องของการใบอนุญาตการขออะไรทั้งหลายจะมีวันเวลาที่ชัดเจนนะครับถ้าเอกชนไปยื่นแล้วจะต้องได้ตามนี้
ครับ ครับ
อันนี้ก็โอเคนะครับไม่ใช่เมื่อก่อนไปยื่นที่อ้าววันนี้คุณขาดเรื่องบัตรประชาชนวันนี้คุณขาดทะเบียนบ้านวันนี้คุณขาดนู่นขาดนี่เดินมาไปทุกวันนะ
ครับ
นะครับไปมันขาดทุกวันแต่วันไหนพอมีอะไรให้หน่อยแล้วก็มันก็ครบทันทีอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไหวฮะมันมันต้องต้องตอนนี้กฎหมายอำนวยความสะดวกก็บอกอยู่แล้วว่า ขาด จะคือเขาปฏิเสธได้แค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็มีหน้าที่บอก
อืม
ที่คุณเอามาทั้งหมดเนี่ยจะเสนอขอใบอนุญาตทั้งหลายคุณขาดอะไรบ้างอธิบายหมดเลย
ครับครับก็เพราะก็พระราชบัญญัตินี้ก็มีส่วนช่วยในการปฏิรูปในระดับหนึ่ง
นะ ครับผมเชื่อว่าวันนี้เองกฎหมายที่ทางรัฐกำลังเอาเข้าสู่สนชโดยส่วนใหญ่ เป็นเรื่องที่ช่วยให้มันดีขึ้น
ครับ
นะแต่ว่ายังมีบางส่วนนะครับที่มันมันยังมีปัญหาอยู่ซึ่งทางภาคเอกชนเองก็กำลังพยายามที่จะคุยนะครับแล้วก็เสนอแนวทางแล้วก็พยายามที่ให้รายละเอียดนะครับเพื่อปรับปรุงแก้ไขมันดีกว่านั้นครับ
ครับทีนี้ พระราชบัญญัตินั้นทางส่วนกลางเราก็จะรับรู้แล้วก็มีการนำไปใช้
ครับ
ค่อนข้าง จะ เร่งรัดนิดนึงนะเพราะว่าอยู่อยู่ในส่วนกลางนะครับแต่ส่วนภาคเอกภาคการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เขาได้รู้สึกว่าจะต้องเร่งรัดตามพระราชบัญญัติไหมเข้าไปถึงเขายังไงหรือว่า เขามีการปรับตัวยังไงไหมครับ
ผมว่ามันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับผู้นำท้องถิ่น นะครับถ้าผู้ ผู้นำท้องถิ่นดีๆก็มีเยอะนะครับบางส่วนที่ที่มีปัญหาก็มีนะครับมันก็เลยทำให้
ครับ
มันก็เกิดเกิดปัญหากับกับภาคเอกชนได้ครับ
ครับทีนี้ผู้นำท้องถิ่นเนี่ย การได้มาของผู้นำท้องถิ่นตอนนี้เนี่ย กับ สายบังคับบัญชาของราชการเนี่ย มันคนละสายเลย หรือว่ามันตรงไหมคือสมมุติว่าเราปฏิรูปพระราชบัญญัติที่ว่าเนี่ยสั่งไปหน่วยงานในท้องถิ่นเนี่ย
แล้ว
เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นราชการหรือเปล่า หรือว่าเขาเป็นอิสระของเขา
อันนี้ผมก็ตอบลำบากนะครับ เพราะเป็นกลไกของภาครัฐนะครับ
ครับ
แล้วเป็นกลไกของรัฐธรรมนูญด้วยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่า
อ่า ครับ
รัฐกับ ก็ต้องดูว่ารัฐเขาจะปกครองไงนะครับ รัฐเองต้องมีหน้าที่ที่จะ
อืมอืม
ทำให้การขับเคลื่อนของ นโยบายของรัฐเดินได้
ครับ
เพียงนโยบายการปกครองรัฐเองจะต้องวางกรอบว่าเขาจะผลักดันยังไง ถ้าผลักดันแล้วไม่ไปรัฐก็ต้องหาวิธีในการที่จะแก้ไขให้ได้
แก้ไขให้ได้
นะครับเพราะฉะนั้นเอกชนเองได้แต่ ฝากความหวังว่า สิ่งที่ รัฐทำจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนให้เอกชนมีโอกาสที่เติบโตแข็งแรงนะครับ ได้ ครับ
ครับท่านประธานเป็นกรรมการอยู่ใน คณะกรรมการของรัฐเป็นสนชด้วยไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับอพอมองเห็นลู่ทางว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยเอกชนจะไปช่วยรัฐให้ปฏิรูป ระบบราชการเพื่อ สนับสนุนอุตสาหกรรมให้มีความเข้มแข็งได้มากน้อยแค่ไหนครับ
คือวันนี้เองเนี่ยต้องต้องขอบคุณทางภาครัฐก็ให้ความสำคัญภาคเอกชนมากขึ้น
ครับ
และฟังความคิดเห็นของภาคเอกชนมากขึ้นนะครับบางครั้งเนี่ยหลายรัฐบาลอาจจะให้เอกชนเข้าไปแต่ก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้
ครับ ดูเหมือนว่าเอกชนมีส่วนร่วมแต่จริงๆไม่ได้ไม่ได้ฟัง
ตาม <coughs> แต่ก็ไม่ได้ ไม่ไม่ได้มีส่วนร่วมเท่าที่ควรแต่ผมเชื่อว่ากลไกภาครัฐวันนี้เนี่ย หลายรัฐบาลก็ฟัง
ครับ
พอสมควรนะครับก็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 วางนโยบายเป็นไปตามควบคู่กันไปนะครับ
ครับ
ในสนชเองผมเองเป็นประธานอนุกรรมาธิการอุตสาหกรรมก็พยายามที่จะดูเรื่องของภาคอุตสาหกรรมภาคพาณิชย์ภาคแรงงานที่เข้ามาอยู่ในคณะใหญ่เนี่ยนะเราก็ช่วยกันที่จะทำให้มันมันออกมากฎหมายที่เขา ออกถึงประชาชนเนี่ยมามีความสมบูรณ์ที่ดีนะครับมีความยุติธรรมมีความโปร่งใสและมีความที่จะสนับสนุนทั้งภาครัฐภาคการเมืองภาคเอกชนภาคสังคมครับ
ครับครับครับท่านผู้ชมครับ การปฏิรูประบบราชการเพื่อสนับสนุนทางภาคอุตสาหกรรมนี่ครับ จากการสนทนาของเราวันนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีหลายภาคส่วนมาก ที่เป็นอุปสรรค นะครับทั้งที่เรารู้ กันอยู่เป็นเป็นประจำวันแล้วกับทั้งทั้งที่เราอาจจะไม่รู้ลึกเท่าที่ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมได้ได้นำเสนอวันนี้นะครับก็มีทั้งเรื่องของการขออนุญาต เรื่องของแรงงาน นะครับเรื่องของการนำเข้าส่งออก เรื่องของการทุจริตนะฮะทำให้เอกชนเนี่ยเกิดความไม่เป็นธรรมขึ้นในภาคอุตสาหกรรมหลายส่วน การ นำสินค้าหนีภาษีเข้ามาเพื่อลดต้นทุนอะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นการบังคับใช้กฎหมายของภาครัฐในส่วนนี้ก็จะต้องเข้มงวดนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทางภาค อุตสาหกรรมก็สะท้อนออกมานะครับคุณภาพของแรงงานก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งเรายังไม่ได้พูดถึงมากนักนะครับอันนั้นเรื่องยาวนะครับมันโยงไปถึงเรื่องการปฏิรูปการศึกษาด้วย นะครับเรื่องการออกกฎระเบียบต่างๆที่เข้มงวดเกินไป และสิ่งที่สำคัญก็คือข้าราชการจะต้องปรับทัศนคติให้เป็นหน่วยสนับสนุนนะครับไม่ใช่เป็นส่วนสร้างเงื่อนไขนะครับเป็นหน่วยสนับสนุนให้อุตสาหกรรมเขาโตของเขาเองเพราะอุตสาหกรรมโดยธรรมชาติเขาจะต้องพยายามให้เติบโตใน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 กรอบเวลาที่เหมาะสม นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เขาทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นราชการคงไม่ต้องไปแนะนำเขาเรื่องนี้แต่ว่าสนับสนุนให้เขาโตด้วยเขาเองทั้งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อุตสาหกรรมขนาดเล็ก นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าการปฏิรูประบบราชการ นอกจากปฏิรูปตัวข้าราชการแล้ว ก็ที่จะปฏิรูปในรูปการปฏิเรื่องรูปของระบบก็ที่เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะ ตอบแทนคุณของแผ่นดินด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับขอขอบพระคุณท่านวิทยากรครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมโปรดติดตามชมในตอนต่อไปครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ